ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนเนาะวันนี้นะคะแนนก็จะมาทำนายดวงให้กับคุณนะคะ เป็นดวงความรักนะคะ ในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 31 มกราคมที่จะถึงนี้เนาะเป็นความรักต้นปีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะแต่ว่าก่อนอื่นเลยนั้นจะต้องบอกว่าคำทำนายนี้เป็นคำทำนายโดยรวมเท่านั้น ตรงบ้างไม่ตรงบ้างสลับกันบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเนาะเพราะฉะนั้นนะคะอย่าไปยึดติดอะไรมากมาย อะไรที่ฟังแล้วไม่ถูกใจหรือไม่ชอบใจก็ให้ทิ้งมันไว้นะคะสำหรับวันนี้นะคะไพ่ถูกเปิดไว้ให้หมดเรียบร้อยแล้วนะ เพราะว่าจะได้ร่นระยะเวลาในการทำคลิปลงไปนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ คลิปนี้สามารถดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีมีนเนาะเหมาะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ เรามีเจตนาที่จะเปิดให้คุณได้รู้นะคะ กับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจำเป็นที่จะต้องรู้นะ ชาวราศีมีน ชาวสองก็สามารถ รับรู้ได้นะคะ สามารถดูได้แล้วก็ปรับเอาเนาะ สามารถดูได้ทุกเพศนะคะ โอเค ไม่จำกัดนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่นะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในตอนนี้เนาะ High Priestess Reverse นะคะ Queen of Swords นะคะ Eight of Swords Eight of Pentacles นะคะThe Devil Reverse นะคะ แล้วก็ Nine of Cups Reverse สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณในตอนนี้นะ ดูเหมือนกับว่ามัน ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนแล้วคุณชัดเจนแล้วเนี่ยไพ่ออกมา2ตัวเลยว่าคุณชัดเจนในตัวเองแล้วนะ แล้วก็คุณชัดเจนในความสัมพันธ์นี้แล้ว คุณรู้แล้วว่าคุณจะทำยังไงกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ส่วนมากนะคะ ก็โฟกัสที่ในเรื่องของด้านการงานเนาะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันแบบ มันไม่มีแรงดึงดูดสำหรับคุณแล้วอะมันไม่มีแรงดึงดูดสำหรับคู่ของคุณแล้วจริงๆ คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะ ทำอะไรกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วอะ เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าความสัมพันธ์คุณอยู่ในความสัมพันธ์แบบไหนคะแนนขอเปิดไพ่เพิ่มดีกว่า อยู่ในความสัมพันธ์แบบไหนกันคะคนที่มีคู่แล้วเป็นความสัมพันธ์แบบไหนกันระหว่างคุณกับคู่ของคุณ อุ้ย Justice Reverse นะคะ แล้วก็ Justice กับ Judgment ออกมา Reverse 2ใบเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้มีการตัดสินใจ ยังไม่มีการตัดสินใจใดๆว่าจะคบกันจะเลิกกันหรืออะไรยังไงเนาะเป็นความสัมพันธ์แบบไม่ชัดเจนนะคะ โอเคมีอันนี้นะคะแล้วก็ยังไม่ได้แต่งงานกันเป็นคู่กันแต่ว่ายังไม่ได้แต่งงานกันนะยังไม่ได้มีเรื่องของกฎหมายการตัดสินใจมาเกี่ยวข้องอันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งนะคะ โอเคแล้วดูเหมือนกับว่าแบบเหมือนคนบางคนเนาะอยู่ด้วยกันมานานแล้วแต่ว่ามันรู้สึกอึดอัดมันรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ใช่หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ ที่แบบ มันไม่อยากจะเดินต่อแล้วอะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราเปิดไพ่เพิ่มให้นะว่าทำไมมันถึงเป็น Knight of Cups Reverse นะคะ เนี่ย แต่เดินแบบแต่ยังไม่ได้เดินออกมานะเดินออกมาไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่อยากไปต่อแต่เดินออกมาไม่ได้ โอเคเนาะมันดูเหมือนกับว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์อันนี้คือเป็นช่วงระยะเวลานี้เท่านั้นนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ในอนาคตนะคะในวันที่1ถึงวันที่31มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างมันจะมีการที่คุณจะตัดสินใจได้แล้วคุณว่าคุณจะเอาอย่างไรกับชีวิตของคุณนะคุณตัดสินใจได้แล้วคุณรู้ลึกๆอยู่แล้วอะมันจะมีการพูดถึงแล้วก็โฟกัสถึงอนาคตนะ จะทำยังไงก็ได้ให้ความสัมพันธ์นี้คุณมีความสุขที่สุดคุณรู้สึกว่าแบบ คุณแบบจะหันหน้าเข้ามาคุยกันแล้วอะว่า มันจะมีทำยังไงความสัมพันธ์นี้มันจะถึงจะมีความสุข เนาะแล้วมันแบบ มี choice เข้ามามีอะไรเข้ามาให้เลือกเยอะนะคะเดี๋ยวเราขอดูเรื่อง Seven of Cups หน่อยนะว่า Seven of Cups ในที่นี้คืออะไรนะคะ ขอไพ่ขยาย Seven of Cups ค่ะ The Star Reverse นะคะแล้วก็ Eight of Cups Reverse โอเค สิ่งที่เขาคิดนะแบบ choice ในที่นี้ก็คือแบบ มันไม่มีความหวังในความรู้สึกนี้แล้วอะนี่คือความคิดของคุณแล้วคุณจะทำยังไงดี มันมีการคิดวิเคราะห์ว่าแบบมันไม่มีความหวังในนี้อยู่แล้วอะคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่มีความหวังแล้วมันไปต่อไม่ได้แล้วแบบ ความรู้สึกในที่นี้แบบมันไม่เหลือแล้วจริงๆคือไม่เหลือแล้วอะ กับความสัมพันธ์เนี้ย แต่ไม่รู้จะไปต่อยังไงไปต่อไม่ได้ Chariot แบบ reverse มาเลยแบบไม่ไปต่อแบบรู้สึกว่าอาจจะมีคนตัดสินใจที่จะไม่ไปต่อกับความสัมพันธ์นะเลือกที่จะอยู่ตัวคนเดียวนะคะ King of Pentacle ขึ้นมาแต่ว่ามันเป็น reverse นะคะอาจจะเลือกที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์ใหม่ๆเนาะแล้วก็ เนี่ยเหมือนมีการตัดสินใจเหมือนมีเรื่องบังคับให้ต้องตัดสินใจยังลังเลแต่นี่คือแบบชัดเจนแล้วในความรู้สึกแล้วว่าแบบไม่โอเค ในช่วง วันที่1ถึง31นี้นะคะ energy มันจะเป็นแบบนี้นะเพราะฉะนั้นนะคะก็นี่คือคำทำนายแล้วเนาะงั้นเดี๋ยวเราไปต่อนะคะอย่าเพิ่งไปทะเลาะกันนะเป็น energy โดยรวมเท่านั้นนะอาจจะใช่ของคุณก็ได้หรือไม่ใช่ของคุณก็ได้นะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะว่า แล้วความสัมพันธ์เนี้ย ไพ่อยากจะบอกอะไร Five of Cups กับ Seven of Swords อ่ะโอเค อ่านตามหน้าไพ่นะ มันเสียใจอะในเรื่องของการทำอะไรลับหลัง เขาอาจจะจับได้ว่าคุณทำอะไรลับหลัง หรือว่าคุณอาจจะจับได้ว่าเขาทำอะไรลับหลังคุณ อาจจะมีคนอื่นลับหลัง หรืออะไรหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างลับหลัง แล้วมันทำให้ความรู้สึกแบบที่มันเคยรักมาก ๆ ที่มันเคยรู้สึกดีมาก ๆอะมันหมดไป มันอาจจะเป็นที่ว่า เป็น energy ของความรักนะ แต่ว่า ถ้ามาถึงจุดนี้ควรจะพอแล้วไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้เป็นสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ในความรักของคุณ เราก็สำหรับคนนะคะที่แอบทำอะไรลับหลังเป็นฝ่ายผู้กระทำนะ ที่แอบทำอะไรลับหลังอะ่ะ คือไพ่อยากจะบอกว่าคุณควรที่จะรู้สึกบางสิ่งบางอย่างกับการกระทำนี้นะ คุณควรที่จะหันมามองว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นนั้นน่ะมันทำร้ายใคร มันได้ทำร้ายคนคนหนึ่งไป แล้วมันทำให้คนคนหนึ่งอะ จากคนที่ร่าเริงอะกลายเป็นคนซึมเศร้าไปเลยนะ มันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปอะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราขอเช็ค energy หน่อยนะคะ ว่าแล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันมีความสัมพันธ์ซ้อนหรือเปล่าคะ มันเป็นความสัมพันธ์ซ้อนใช่ไหม คอมเมนต์ได้นะคะ บอกได้นะว่าความสัมพันธ์เป็นยังไงนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่เหลือความรักแล้ว แต่มันแบบมันตัดใจไม่ได้ มันไปแบบ มันตัดความสัมพันธ์นี้ออกจากชีวิตนี้ไม่ได้ เป็นความสัมพันธ์ที่เหนื่อยและมีคนเข้ามา มันมีคนอื่นเข้ามาหรือเปล่า ที่มันทำให้เป็นอย่างนี้มันมีคนอื่นเข้ามาหรือเปล่าคะ มีคนอื่นเข้ามาแทรกกลางระหว่างความรักชาวราศีมีนกับคนของเขาหรือเปล่า อยาก Queen of Pentacles ค่ะ ใช่ มีคนอื่นเข้ามาแล้วเป็นคนที่ทำงานด้วยทำงานด้วยกันทำงานแบบเจอกันทุกวัน หรือไม่ก็เป็นคนที่แบบอารมณ์ประมาณแบบว่าเป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นเพื่อนร่วมก๊วนเดียวกันอ่ะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเปลี่ยนเนาะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูต่อนะคะว่า แล้ว คุณรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์นี้นะ อันนี้คือฝั่งของคุณนะคะ ไพ่ที่ได้นะคะ King of Cup Reverse นะ คุณรู้สึกว่าคุณไม่รักแล้ว ไม่ไหวแล้วกับความสัมพันธ์นี้คือคุณไม่รักแล้วอะแล้วคุณแบบ อยากที่จะมุ่งหน้าออกไปหาคนที่คุณคิดว่ามันใช่จริงๆอะ มันเหมือนกับแบบ แต่ว่าที่ยังต้องอยู่ด้วยกันนะอาจจะเพราะเรื่องของการงานการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะที่ยังอยู่ด้วยกันอยู่นะ มันจะเป็นเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตอ่ะคุณกับเขาอาจจะต้อง support กันอยู่เขาอาจจะ support คุณคุณอาจจะ support เขากันอยู่มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ทุลักทุเลไปต่อไม่ได้ ไปต่อไม่ได้คือจะจบก็จบไม่ได้นะคะ นี่เนาะเป็นไพ่ energy ของไพ่นะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราขอไปต่อกันนะคะว่าขอคำแนะนำให้กับชาวราศีมีนคนมีคู่หน่อยค่ะว่ายังไงนะ ขอคำแนะนำนะคะให้กับชาวราศีมีนหน่อยค่ะ โอเคไพ่ใบเดียวนะออกมาใบเดียวจริงๆ Four of Wands มั่นคงชัดเจนกับสิ่งที่คุณเลือกหน่อยค่ะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันอาจจะดูเหมือนกับว่า มัน มีปัญหาเข้ามามากมายแล้วมันทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณตัดสินใจเลือกแล้วก็ขอให้คุณนะคะมั่นคงในความรู้สึกของตัวเองแต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้คุณไม่ได้รักไม่ได้ชอบแล้วอยู่ไปแล้วรู้สึกอึดอัดอยู่ไปแล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมาหรือว่าอยู่ไปแล้วทำให้คุณรู้สึกว่า ชีวิตมันแบบ คุณมีคุณคนเดียวที่พยายามอ่ะ คุณก็ควรที่จะก้าวออกมาแล้วก็ยืนยันชัดเจนในสิ่งนั้นถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ให้ค่ากับคุณแล้วก็แค่เดินออกมาเนาะ โอเคนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปต่อแล้วมันมีประเด็นอะไรชาวราศีมีนเจออะไรมาคะทำไมถึงเป็นได้ขนาดนี้ ขอไพ่หน่อยค่ะว่าเจออะไรมานะคะถึงเป็นได้ขนาดนี้นะ ขอไพ่ The Teacher Reverse นะคะ Queen of Cups Reverse แล้วก็ Two of Pentacles โอเคดูเหมือนกับว่าบทเรียนนี้นะคะเป็นบทเรียนที่คุณยังไม่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ ที่มันจำเป็นและมันสมควรที่จะต้องเป็นนะคะมันดูเหมือนกับว่ามันมาถึงทางแยกทางตันเป็นอุปสรรคของความรักทำให้คุณจะต้องเลือกว่าสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าคุณมันใช่ความรักจริงๆหรือเปล่าเนาะมันเหมือนกับว่าความรักจริงๆอ่ะสิ่งที่มันเป็นอยู่กับสิ่งที่ มันเป็นจริงๆ กับสิ่งที่คุณมองเห็นนะมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันเพราะฉะนั้นนะคะคุณยังไม่ได้เรียนรู้ในจุดนี้คุณจะต้องเรียนรู้ในจุดนี้กับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนาะโอเคนะคะสำหรับชาวราศีมีน นะชาวราศีมีนคนมีคู่แล้ว อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แนนสามารถบอกทุกคนได้ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับฟังแล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้แนนนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์และสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ทำให้คนอื่นพ้นทุกข์ได้นะแล้วก็สามารถทำให้คนอื่นรู้สึกดีได้ก็แชร์ออกไปได้เลยนะคะแนนยินดีนะสำหรับวันนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะคอมเมนต์อะไรอยากจะระบายความรู้สึกอะไรนะก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็ระบายความรู้สึกได้เลยนะคะ หรือว่าใครอยากจะแบบบอกเล่าเรื่องราวนะคะแนนยินดีรับฟังนะแนนเป็นกำลังใจให้นะคะ ถึงแม้ว่าแนนจะไม่ได้ตอบกลับนะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะแนนยินดีรับฟังโดยที่ไม่ตัดสินกันนะคะ เพราะแนนรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนั้นนะคะ มีเหตุและผลเสมอแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีดีหรือไม่มีร้ายแต่มันเป็นเพียงแค่บทเรียนที่คนทุกคนจะต้องพบเจอ แต่ว่าต่างคนอาจจะต่างเจอในช่วงเวลาที่ต่างกัน แล้วก็ในเหตุการณ์ที่ต่างกัน เพราะฉะนั้นนะคะก็ เปิดใจให้กว้างเนาะโอเคสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวแนนขอไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะ บ๊ายบายจ้า